สงกรานต์ไร้น้ำไร้แป้งเป็นยังไงกันบ้าง ล่าสุดที่ข้าวสารนะอย่างที่บอกถึงแม้ว่าวันแรกเนี่ยอาจจะไม่มีละหลวมไปหน่อยนะคะ แต่หลังจากที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เข้มงวดกวดขัน เช็คบรรยากาศที่ข้าวสาร ก็ยังเห็นภาพที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติก็ยังเนืองแน่นอยู่
เยอะ
แต่เหมือนเดิมคือแห้งนะ ย้ำว่าแห้งไม่ได้มีการสาดน้ำแล้ว ก็มีฟังเพลงกินข้าว เต้นดื่มกินกันตามปกติสนุกสนานนะคะคุณผู้ชม ขณะเดียวกัน ตำรวจก็ทำงานหนักเหมือนกัน ก็ต้องคอยเดินตรวจตาเป็นระยะระยะนี่นะคะ
ครับ
สอบถามนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษคนหนึ่งค่ะ เดินทางมาที่ไทย เพราะว่าตั้งเป้าหมายไว้เลย จะมาเล่นน้ำสงกรานต์
จะมาสาดน้ำ
ชื่นชอบมากเทศกาลนี้ เขาบอกแบบนี้ คือปีนี้ยอมรับว่าก็ผิดหวังเล็กน้อย แต่เข้าใจเรื่องของสถานการณ์โควิด ปีหน้าจะกลับมาใหม่ค่ะ แล้วก็หวังว่าจะได้เจอกับบรรยากาศสนุกสนานของเทศกาลสงกรานต์อีกครั้งค่ะ
Oh, well, unfortunately, the government shut it down on the second day. But on the first day, it was really crazy. It was really good to see it back in action. It's been closed for 2 years. It's been really, really sad on both foreigners and I think on Thai people as well. I have mixed feelings. On day one, I felt really happy. It was really good to see everyone, throwing water around, out there with their water pistols, wedding and celebrating Songkran. Today, there is no water festival, but people are still out and having a good time. Hopefully next year there will be no restrictions on Songkran. Maybe everybody will just throw water around. Hopefully, hopefully, 2023.
โอ้โห นี่ต้องบอกว่า thanks for coming ขอบคุณที่มานะ คือฝรั่งก็บอกเนี่ยมันมีเป็นความรู้สึกแบบเป็น
ค่ะ
mixed feeling เป็นความรู้สึกที่มันผสมกันนะเพราะว่าคืนแรกยังสาดน้ำได้เลย พอคืนที่2แม่ไม่ให้สาดน้ำแล้วนะครับ ทีนี้คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาขีดเส้นเอาไว้มันเป็นกฎแต่คุณผู้ชมใช่ไหมเพราะมันมีการระบาดของโควิดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยที่สงกรานต์คือสงกรานต์ที่ข้าวสารถ้าปล่อยให้เล่นกันตามอัธยาศัย แล้วไม่มีมาตรการคุมเดี๋ยวมันจะเลยเถิดด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของการระบาด เพราะฉะนั้นพอถึงเวลา5ทุ่มปั๊บ5ทุ่มเกิดอะไรขึ้น5ทุ่มแยกย้ายสิ มันถึงเวลาที่ขอความร่วมมือไปแล้วไง5ทุ่มร้านปิดรถก็มาแล้วไฟวิบวับมาแล้ว
ค่ะ มาตรงเวลาเลย
เป็นสัญญาณบอกเลยว่าถึงเวลาทุกคนแยกย้ายสลายตัวตลาดวายแยกย้ายกลับบ้านปิดไฟเห็นไหมครับนี่ปิดไฟแล้วก็ไปบอก
ค่ะ
นักท่องเที่ยวที่อยู่ในร้านด้วยนักท่องเที่ยวก็ให้ความร่วมมือนะครับร้านอาหารร้านค้าแถวนั้นก็ให้ความร่วมมือเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้บางคนบอกโอ้ยังติดลมอยู่เลย
อืม
มานั่งจับกลุ่มกันอยู่ตรงหน้าร้านแต่บางกลุ่มก็ยอม กลับแยกย้ายไม่เป็นไรยังมีอีกหลายวันนะตรงนั้น
ค่ะ
บรรยากาศก็ฉลองกันได้ต่อนี่คือที่ข้าวสารกรุงเทพและที่อื่นเป็นไง
พาไปดูเชียงใหม่นะประตูท่าแพคือต้องบอกว่า
ครับ
เหมือนกันคือปีนี้ไม่มีการรวมตัวมาเล่นสาดน้ำอะไรนะคะแต่สิ่งที่ชาวเหนือรวมถึงนักท่องเที่ยวเขาก็มีความน่ารักตามวัฒนธรรมของเขาเนาะตามลักษณะของจังหวัดเขาก็คือว่าปรับเปลี่ยนใหม่ค่ะกลายเป็นว่าเป็นภาพยามค่ำคืนบรรยากาศที่ประชาชนนักท่องเที่ยวมาเดินเล่นที่ตลาด
ครับ กินลมชมวิว
กินลมชมวิวหาของกินอะไรกันไปตาตอนยอนเนี่ยคุณผู้ชมจะมีเล็กน้อยก็ไอ้เรื่องของการแสดงตามวัฒนธรรมอะไรต่างๆตรงถนนคนเดินแบบนี้ค่ะคือเราจะเห็นภาพว่าเชียงใหม่เนี่ยนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเที่ยวเยอะขึ้นเอาจริงๆแต่ว่าภาพทุกอย่างเนี่ยตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นที่ชื่นชมเห็นไหมนั่งกินข้าวกินขนมจีนยามค่ำคืนแบบนี้นะคะก็งดสาดน้ำแต่ก็มีความสุขได้เหมือนกันค่ะ
ใช่